ฮีโร่เสื้อกันฝนม่วงตอนแรกคือเป็นแบบนั้นฮีโร่เสื้อกันฝนม่วงคนนี้คือใครนะครับคือน้องบาสครับลุยน้ำท่วมช่วยเด็กจากโดนไฟดูดนั่นเองน้องบาสอัธชัยอาจอุดมเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปลุยช่วยคือสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์นี้แล้วเรารู้ด้วยนะว่าไฟดูดแล้วน้ำท่วมเจิ่งนองเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรายังงงเลยนะอุ้มว่าเฮ้ยเข้าไปได้ปะวะ
ต้องทำยังไงใช่ใช่เพราะว่าคนที่ถ่าย
หรือเข้าไปแล้วไปกองกันอยู่ตรงนั้นหมด
ถูกคืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังก่อนถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ตามข่าว2คนนี้คือ2เหตุการณ์แต่ว่าอยู่ในสถานที่เดียวกัน ค่ะ
ครับ นะฮะ
เหตุการณ์ของค่ะเหตุการณ์ของน้องบาสเนี่ยน้องบาสเขาเห็นเด็กคนหนึ่งก็คือเป็นนักเรียนชาย โดนไฟดูดแล้วก็นอนหมดสติแล้วก็หน้าคว่ำจมน้ำอยู่อะค่ะน้องเขาก็เข้าไปพี่อ่านเห็นคลิปหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เห็นเลยแต่พี่เห็นข่าวแวบๆแล้วอะครับ
คือมัน ค่ะมันเหมือนมันยังมีกระแสไฟอยู่แล้วก็ภาพที่ออกมาค่ะพี่อั๋นคือตัวของน้องบาสเองอะ ก็คือแบบ ฮึบเหมือนกันอะพี่อั๋น เพราะเหมือนเขาก็โดนกระแสไฟเหมือนกันอะ
แต่ นี่กำลังจะถามแปลว่าน้องโดนด้วยไหมโดนดูดไหม
โดนด้วยเพราะว่าดูเขาแบบช่วงท้ายๆคือเหมือนเขาก็ฮึบแต่ว่าในใจเขาคิดว่าน้องคนนี้ที่เขาไปช่วยต้องรอดใช่
ต้องช่วยก่อน อันนี้คือแบบ ชื่นชมมากๆเลยอ่ะสุดอ่ะสุดจริงๆอ่ะนี่คืออายุ19ปีแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้บอกว่าเราควรเอาตัวเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วเสี่ยงแบบนี้เสมอไปนะครับมันจะดีมากเลยถ้าเรามีความรู้
สุดเนาะ ใช่
ว่าเราเสี่ยงได้ในระดับไหนแล้วไม่ใช่ไปกองกันอยู่ตรงนั้นเหมือนคนที่กระโดดลงไปช่วยคนจมน้ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ จมน้ำอืม
คือ ควรช่วยนะฮะไม่ใช่ให้เมินเฉยแต่คุณถ้าเราช่วยกันได้อย่างมีองค์ความรู้มันจะดีมากนะครับน้องบาสอายุ19ปีเป็นนักศึกษาเอกคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนะครับเขาบอกว่าเขาแบบตอนเลิกเรียนแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศที่อุดรธานีก็น้ำเข้าเครื่องยนต์ก็เลยจอดบนทางเท้าฝั่งตรงข้ามกับด้านหลังโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็นี่แหละมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ถูกไฟดูดแล้วส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามคอยตะโกนเตือนน้องๆว่าคือในยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเลยตะโกนบอกทุกคนว่าอย่าเข้าใกล้เสาต้นนั้นนะคอยตะโกนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันใช่นี่คือหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะจ๊ะตะโกนบอกกันไปเรื่อยๆว่าเอ้ยระวังไฟดูดที่เสาต้นนั้นแต่ในระหว่างที่ตะโกนอยู่นั้นเองไม่ทันน้องคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นล้มหน้าคว่ำจมลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็นี่แหละก็เลยต้องตัดสินใจเข้าไปแต่เขาก็บอกว่าแบบตอนเดินเข้าไปตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกแล้วว่าเริ่มชาชาหนักมากแล้วหัวใจเต้นแรงมากเพราะว่าหัวใจเราทำงานด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วไงมันก็คือกวนกันไปหมดแล้วอะนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เขามีสติสูงมากนะในระหว่างที่เขาไปช่วยพอเขาโดนไฟช็อตเขาก็กระโดดถอยออกมาแล้วก็ขยับไปขยับมาตั้งหลักเพื่อหาระยะการดูดของไฟฟ้าเพราะไฟมันไม่ได้ไปน้ำทั้งหมดนะครับน้ำมีแรงต้านทานของมันนี่
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียนไฟฟ้ามานิดหน่อยเนี่ย
เขาใช่เขาอยู่แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์พอดีไงคะวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี
ใช่ เพราะฉะนั้นในน้ำแต่ละชนิดเนี่ยระดับความต้านทานคือเอาง่ายๆคือความแรงของกระแสไฟฟ้ากับระยะทางที่มันวิ่งไปได้ในน้ำของแต่ละอันเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยสุดท้ายน้องเนี่ยเอาร่มจากเสื้อของน้องมาเป็นรั้ว แล้วช่วยดึงคนออกมาคือ
ค่ะ มันทุลักทุเลมากพี่อ่าน
เก่งมากเลยแต่ก็เก่งมาก
แล้วมันมีใช่เก่งมากแต่ว่ามันทุลักทุเลแต่ว่าน้องเขาก็สู้มากล้มหักด้วยนะพี่อ่าน มันมาอย่างทุลักทุเลเลยค่ะ
อืมใช่ ถูกคือเอาร่มมาเป็นรั้วแล้วดึงคนออกมาแต่ในระหว่างที่ช่วยกันอยู่ทั้งหมดนั้นร่มหัก ก็เลยถอดเสื้อแล้วเอาเสื้อมาคล้อง แล้วดึงออกมาเขาบอกว่าตอนดึงเนี่ยเขาใช้คำว่ากลั้นใจดึง
ค่ะ
แปลว่ามันอาจจะจืดบ้างแต่ต้องเร็วและกลั้นใจดึงออกมาแล้วก็สุดท้ายทำได้พ้นระยะไฟดูดแล้วก็เอาน้องคนนั้นไปไว้บนพื้นให้ห่างจากน้ำตัวเขาเองในระหว่างนั้นนะเขาบอกว่าหวิวไปหมดแล้วนะตัวเขาอะแปลว่าเขาโดนหนักแล้วนะหัวใจเต้นแรงตัวเขาก็รู้สึกเหมือนจะตาย
ใช่ ค่ะ
และหลังจากนั้นรถพยาบาลก็มา ก็ นี่คือเกิดใหม่เลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ของน้องคือน้องคนที่บาดเจ็บที่น้องบาสเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยชื่อน้องโซดาคุณแม่ของน้องโซดานี่คือพูดไปร้องไห้ไปเลยนะคะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยคือเหมือนกับเป็นหนี้ชีวิตอะ
เหมือนแบบ อืม
ลูกเขาเป็นหนี้ชีวิตกับของน้องบาสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งความเคลื่อนไหวก็คือ
อืม
รองนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการมอบหมายผู้ว่าราชการมานำกระเช้าดอกไม้แล้วก็สิ่งของไปให้ก็คือเหมือนโทรศัพท์มือถือของน้องก็ตกน้ำด้วยอะไรด้วยก็เลยเหมือนแบบจัดการใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความน่ารักของน้องก็คือว่าน้องมีการโพสต์ Facebook นะคะพี่อั๋น คือน้องบอกว่า
อืม
พยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์นะส่วนเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยผมขอนิดเดียวส่วนที่เหลือผมอยากจะช่วยให้ช่วยน้องๆที่โดนไฟช็อตเพราะว่าน้องโดนหนักกว่าผม มือถือน้องก็พังเหมือนกัน
อืม
น่ารักไหมคะแล้วก็มีการโพสต์บอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ขอรับปิดรับบริจาคนะเพราะได้มาเพียงพอแล้วแค่แบบมีคนมาแสดงความคิดเห็นผมก็ตื้นตันใจแล้วแบบโอ้โหเรายินดีพูดน้องบาสน้องบาสคือฮีโร่ค่ะปรบมือชื่นชมมาก
อืม อืม Green Morning Show.